สวัสดีค่ะทุกคน คุณหน่อยชั่วโมงทองฝังเพชรมาแล้วนะคะ คุณหน่อยจะมาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่คุณหน่อยได้รับ จากการทำชั่วโมงทองฝังเพชรในทุกๆวันที่คุณหน่อยได้รับการบ่มเพาะมาจากแม่หมอขวัญเป็นระยะเวลาพอ สิ่งที่คุณหน่อยได้รับ คุณหน่อยคิดว่าไม่มีที่ไหนสอนนอกจากแม่หมอขวัญจากชั่วโมงทองฝังเพชรเท่านั้น ที่สามารถสอนสิ่งพวกนี้ให้กับพวกเรา ให้เราได้ตื่นรู้ ให้เราได้เข้าใจ ให้เราได้เข้าถึง ความรวยที่แท้จริง ไม่ต้องวิ่งไล่ล่า ความรวยและความสำเร็จในทุกอย่าง มันเป็นเรื่องของคนที่เหมาะเจาะและสถานการณ์ที่เหมาะเหม็ง มันจะทำให้เรื่องนั้นๆน่ะสำเร็จได้ แล้วอะไรล่ะที่จะมาควบคุมผู้คนที่เหมาะเจาะและสถานการณ์ที่เหมาะเหม็งให้มันเกิดขึ้นได้ ให้มันได้มาแบบง่ายๆสบายๆ มันเกิดจากสองคน คือหนึ่งกายของเราเนี้ย ชีวิตของเราเนี้ย กับสองจักรวาล หรือจิตดั้งเดิม หรือธาตุดั้งเดิม หรือที่แม่หมอขวัญเรียกว่ามือที่มองไม่เห็น แม่หมอขวัญได้สอนให้เราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาบังเกิดเป็นจริงได้ เราจะบอกว่าคุณจะไม่มีทางเข้าใจ คุณจะไม่มีทางเข้าถึง ถ้าคุณไม่ได้ยินสิ่งที่คุณหน่อยพูด เพราะว่าเสียงจากข้างนอก เสียงจากสมองมันจะมากลบเสียงจากภายในของคุณ ทำให้คุณไม่ได้ยินสิ่งที่คุณหน่อยอยากจะบอก อยากจะส่งต่อให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องปิดเสียงที่ดังกลบเสียงของคุณ ปิดเสียงความคิดของคุณ เพื่อจะมาฟังและให้เข้าใจและให้เข้าถึงสิ่งที่คุณหน่อยมาส่งต่อให้กับทุกคนนะคะ แม่หมอขวัญสอนเราในคำที่แพงมาก คือคำว่ามนุษย์ผู้หายาก คำนี้มนุษย์ผู้หายากจะต่างจากมนุษย์ส่วนใหญ่ทั่วๆไป เพราะมนุษย์ผู้หายากเขาจะรู้สึกวิเศษกับชีวิตของเขาในตอนนี้ และยินดีกับชีวิตที่กำลังพัฒนาไปสู่เป้าหมาย นี่คือคุณลักษณะของที่บรรลุของผู้บรรลุสิ่งที่ปรารถนานะคะ พวกเราเหล่าสมาชิกชั่วโมงทองฝังเพชร คือมนุษย์ผู้หายาก ที่มองเห็นชีวิตตอนนี้มันโคตรจะวิเศษเลย ไม่ว่า หน้าตาของชีวิตตอนนี้มันจะเป็นยังไง แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราคือชีวิตนี้มันโคตรวิเศษจริงๆ ชีวิตของคุณหน่อยตอนนี้ รู้สึกวิเศษกับชีวิต มันโคตรสุดยอด มันโคตรดีเหลือเกินในทุกๆวัน ทุกๆนาที ทุกๆวินาที และชีวิตตอนนี้กำลังพัฒนาไปสู่สิ่งที่กำลังปรารถนา และกำลังจะเข้ามาถึงในเร็ววัน นี่คือความรู้สึกของมนุษย์ผู้หายาก ที่แม่หมอขวัญเพียรบ่มเพาะให้พวกเราได้รับความรู้สึกของคำว่ามนุษย์ผู้หายากในทุกๆเช้าในชั่วโมงทองฝังเพชรนะคะ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่มีความสุขกับชีวิตตอนนี้เลย จะไม่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันมีความวิเศษเลย เพราะว่าในใจของเขายังไม่รับรู้ถึงความสุข เขาอยากจะมีเงิน100 ล้าน 500 ล้าน 1,000 ล้าน แต่ในกระเป๋าและในบัญชีเขาตอนนี้มีหลักพัน หลักหมื่น ใบแจ้งหนี้ก็ยังเต็มอยู่เลย ยังตกงานอยู่เลย ยังมีเรื่องอื่นเข้ามารุมเร้าอยู่เลย จะทำให้มีความสุขได้ยังไง จะมองเห็นชีวิตที่พิเศษอยู่ตอนนี้ได้ยังไง มนุษย์ส่วนใหญ่เลยแพ้ภัย และอดใช้พลังวิเศษในตัวเอง การที่แม่หมอขวัญบ่มเพาะเราในชั่วโมงทองฝังเพชร ทำให้เรามีความรู้สึกของพลังวิเศษในตัวเรา ให้เราเป็นมนุษย์ผู้หายาก มองทุกอย่างในชีวิตนี้คือความวิเศษที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่ว่าหน้าตาชีวิตจะเป็นอย่างไร เราก็จะรู้สึกวิเศษกับชีวิตเหลือเกิน ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ เราก็มีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ ความสุขมันอยู่ในหัวใจของเรา ความสุขมันเกิดขึ้นอย่างล้นๆอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลา จากการเข้าสภาวะของแม่หมอขวัญ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ คอร์สที่แม่หมอขวัญพาเข้าสภาวะ จะเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้ว คอร์สนี้ราคาเพียง 1,500 บาท เมื่อเช้าน้องสมาชิกที่เข้าสภาวะ มาพรั่งพรูจากสิ่งที่อยู่ในหัวใจของน้องให้พวกเราฟัง ว่าขอบคุณแม่หมอขวัญเหลือเกิน ที่ทำให้น้องเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนี้ ด้วยเงินเพียง 1,590 บาท ซึ่งถ้าไปลงคอร์สที่อื่นเราจะต้องเสียเป็นหลักแสน แต่ 1,590 บาทของแม่หมอขวัญทำให้ชีวิตของน้องเปลี่ยนไปในชีวิต ทำให้น้องได้ส่งต่อความสุขนี้ให้กับลูกอายุ 11 ขวบ ทำให้ลูกอายุ 11 ขวบได้เข้าสภาวะ ได้นั่งสมาธิได้ ให้ลูกมีความสุขในชีวิตตั้งแต่อายุ 11 ขวบ แล้วคิดดูสิคะ ว่าถ้าคุณเข้าสภาวะได้คนหนึ่ง ครอบครัวของคุณจะมีชีวิตแบบไหน จะมีชีวิตที่พิเศษที่สุดแบบไหน นี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับจากชั่วโมงทองฝังเพชรนะคะ คุณหน่อยเชิญชวนนะคะ หรือใครที่ต้องการจะเข้าสภาวะได้ในทันที แม่หมอขวัญก็จะโคชชิ่งออนไลน์ส่วนตัวให้ มูลค่าคอร์ส ณ วันนี้เพียง 29,900 บาท ซึ่งคุณจะได้รับ พาเข้ารับมหาปัญญาจากทุกคนในสมาชิก ในทุกๆวันจนถึงสิ้นปี พร้อมรับทุกสรรพวิชาที่แม่หมอขวัญมีนะคะ คุณหน่อยอยากขอเชิญชวน ถ้าคุณที่กำลังวิ่งไล่ล่าหาความสุข วิ่งไล่ล่าสิ่งที่ทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ชั่วโมงทองฝังเพชรช่วยคุณได้นะคะ ทักคุณหน่อยมานะคะ แม่หมอขวัญและทีมงานทุกคนรอทุกคนอยู่นะคะ มาเข้าสภาวะกับพวกเรา แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แบบที่คุณจำชีวิตเดิมของคุณไม่ได้อีกต่อไป ทักคุณหน่อยมาค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ